สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Monster Hunter Frontier Part ที่ เก้า วันนี้ผมจะพาไปล่า ตัว ปาริ Pariapuria เป็นมังกรธาตุน้ำนะครับ ไปดูกันเลยดีกว่าปะ เอาไป ลดคนจำนวนคนลงมาหน่อยดีกว่า เพราะเมื่อวานมันตายง่ายไป ที่เล่นคอยเก่าไป ลุยกันเลยดีกว่าไป อ้าว โอ้ ให้เนื้อมาด้วย กำลังต้องการเลย เนื้อพิษไม่เอาดีกว่า ผมเตรียมเนื้อมาเองด้วยส่วนหนึ่ง มันอยู่แผนที่ไหนนะ กินเลย อยู่หกไป ลุย ใส่คริสตัลกัน อืม เจ็ดร้อยห้าสิบแล้ว พลัง พลังธาตุ ไปหมายเลขห้าแล้วก็หมายเลขหก ไหนขุดแร่หน่อย ว้าพังอีกแล้ว พอเลย <laughs> มันมีเนื้อของมันด้วยเว้ย เอ้า ไม่โดนเหรอ เออ ถ้าผมจำไม่ผิดมันตัดหางได้นะตัวเนี้ย ขอตัดหน่อย เฮ้ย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  เออ ยังโดนอีกเหรอ โอ้โห ไปไหนวะเนี่ย อยู่เป็นที่บ้างดิ มา อืม เฮ้ย อยู่เฉยบ้าง โอ้โห ไม่ทัน อื้อหือนึกว่าพ้น ดีมากเพื่อน ช่วยฮิวหน่อย เฮ้ย มานี่ดิ อื้อหือ วางเนื้อแม่งเลย จะตัดหางมึงให้ได้เลยเดี๋ยวก่อน มุ่งมั่นมาก กินไหม เออ กิน เฮ้ย นั่นแน่ ทำอะไร ลุกขึ้นมา มากินเนื้อนี่มา เฮ้ย โอ้ย คริสตัลหมดละ อืม ต้องรอให้มันกินเนื้อ มานี่ดิ เต็มเต็มเลย หลังแอนเลย โอ้โห มึนดิครับ ตีต่อเนื่องงี้ก็มึนสิ โหยหนี ตามสิ ไปไงวะ เฮ้ย นี่ไง ปีนไป จ๊ะเอ๋ หันมาไหม มาเดี๋ยวมา เรียบร้อย อร่อย อร่อย หมุนกลับมา โถเอ้ย เฮ้ย ไม่หัก ไม่ขาดวะ มานี่มานี่มากิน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  โถเอ้ย หันมานี่มา ไม่โดน ขาดไหมหางมึงอะ พุงนี่ป่องเลยนะ อืม เรียบร้อยกินเข้าไปแล้ว เมื่อไหร่หลับอ่ะ โอ้โห เต็มเต็ม โอ้ เสียจังหวะจัง เฮ้ย เรียบร้อย กินเข้าไปอีกแล้ว โอ้โหเว้ย จะเอาหางไม่ขาดสักทีวะ ฟันไม่โดนสักที เออ เออ ไม่โดนเลย ไม่แดกด้วย นี่ไง ตายก่อนอีก เวรกรรม ไม่มีที่ขุดแร่ใช่ไหมแผนที่นี้ อืม แงะตาย ผมอาจจะมาเอาดาบธาตุน้ำจากตัวนี้นะ อาจจะได้นอกรอบมาฟาร์มอาวุธ เพราะผมยังไม่มีธาตุน้ำเลยอะเก็บของแล้วลุยกันต่อเลยดีกว่าปะอันนี้น้ำยารู้มังกร อ่านี่ พั่ว ที่เหลา Thunder Crystal ไป รับได้แล้ว ร้อยห้าสิบ point นี่มีเหลือฮิปน็อกหนึ่งตัว ล่าไดเมียวสองตัว แล้วก็โนโนโอลุการอนหนึ่งตัว ทิเกร็ก แล้วก็ Orange Espinas เอานี้ก่อนละกันสำหรับ part นี้ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ไม่ต้องเอาไป เพราะว่าเพื่อนมีกินยาพวกคูดิงฮอตดิงให้ ดีไหมวาย ไม่มีของให้ด้วย เฮดบอลผมก็ไม่ต้องเอามาแล้วมั้ง เพื่อนปาให้แล้ว หางเนี่ย อัดหน่อย โอ้ย โดน โอ้โห เข้าไปโดนแท้ๆ โอ้โห โดน จิ้มหน้าแม่งเลย นี่ไง แน่แน่หมุนหมุน เอาพวกดาบคู่มันจะตัดง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย มา เอาแล้ว ขอหางหน่อยได้ปะล่ะ เออเดียม ปิดไป ปากปิดไป เฮ้ย หนีดิ อือหือ ยังไม่ได้กินเนื้อเลย กินก่อนดีกว่ามั้ง โดนไหม เออ โดนเต็มๆเลยไป ดีมากเพื่อน แล้วก็เติมคริสตัลหน่อยแล้วกัน มาดิ พร้อมแล้ว พร้อมนะครับ พร้อมแล้ว มานี่ อือหือ โดน โอ้โห มึนเลย เออ จะขาดไหม ขาดไหม ไม่ขาดว่ะ เรียบร้อย ดิ้น ดิ้น ขอสับหน้าหน่อย นี่ไง โอ้โห แลกกัน ดีนะมันเบา เอ้า นึกว่านี่ เรียบร้อยครับ มึนไป โอ้โห มันมีสองรอบ ไอเฟรมไม่ได้ โอ้โห ให้ตายเถอะ มาดิ อื้อหือ เฮ้ย สับแม่งเลย นี่ไง หลบ หลบได้ ชาร์จ ฟัน โอ้โห ไม่เต็มหลอด หนี ไป มันน่าจะใกล้ตายแล้วมั้ง มันนี่ดิ อ้าว โถ่เอ้ย หายโกรธยัง อื้อหือ สับ ตาย โอ้ไม่ต้องไม่ต้องบัฟแล้วเพื่อน มันตายแล้ว ไหนดูซิ มีอะไรให้ขุดไหม เหมือนภาคเก่าๆ ปีนขึ้นไป ซากมันก็ลมเออยังอยู่ ว่า หิน นี่ไง ได้เกล็ด ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม